สวัสดีจ้า มาพ้อกันแล้วจ้ะ มาเปิดมากับพ่อแล้วจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อรวมจ้ะพี่น้องจ้ะ เส้นมาม่าจ้ะ เครื่องเน้นๆจ้า มามาจ้ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีผลไม้นำจ้ะจ้ะ มีบักซีดาพี่น้อง กับบักเงาะ กำลังฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นควันบ่ ควันหุยๆอะจ้ะ มื้อนี้บ่มีผักเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้หาซื้อผักมาเลยจ้ะ ลูกโดดก็บ่มีมื้อนี้ ก่อนสิกินก็ขอบคุณคนที่เขามาติดตามนะจ้า การติดตามมันเด้งออกจากพี่น้องจ้า ถ้าบ้านใดส้มเปรี้ยวไปหาแล้วปุ๊บ ประมาณสักสองสามมื้อค่อยมาก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า ถ้าส้มเปรี้ยวไปหาปุ๊บ แล้วมาปั๊บนี่การติดตามมันเด้งออกจ้ะ รบกวนพี่น้องคนใดที่ส้มเปรี้ยวไปหาแล้วก็ไปเบิ่งให้นำจ้า การติดตามมันเด้งออกไปจ้ะ การติดตามมันหลุดพี่น้องจ้า มันหลุดออกไป เจ็ดแปดคนนะจ้ะพี่น้องจ้า บ้านคนที่เขามาติดตามส้มเปรี้ยวล่ะจ้ะ ที่ส้มเปรี้ยวไปหาปุ๊บแล้วเพิ่นมาปั๊บน่ะจ้ะพี่น้อง มันต้องเว้นระยะห่างจากสองสามมื้อแล้วจ้ะค่อยมาจ้ะ เพราะฉะนั้นการติดตามมันสิหลุดจ้ะพี่น้อง รบกวนพี่น้องไปไปเบิ่งให้ด้วยจ้า มามาจ้ะ ห่อนหุยๆพี่น้องจ้า ถ้ามาปุ๊บไปปั๊บนี่ มันเด้ง จังใดก็เด้งพี่น้องจ้า จังใดก็หลุด ช่วงนี้เพิ่นเคร่งครัดพี่น้องจ้า รบกวนกลับไปเบิ่งให้แหน่เด้อจ้า มาจ้ะ เครื่องแน่นๆ เครื่องแน่นๆจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าลิ้นพันกัน อือเว้าลิ้นพันกันพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งให้เด้อจ้า มันหลุดออกไปพี่น้องจ้า มันกดแล้วมันกดติดตามแล้วจ้ะ แต่มันเด้งหลุดออกไปจ้ะ คนที่ส้มเปรี้ยวไปติดตามใหม่ล่ะจ้ะ สมมติว่าส้มเปรี้ยวไปมื้อนี้ปุ๊บ มื้ออื่นกลับมาจั่งซี้จ้ะมันเด้งพี่น้องจ้ะ จั่งใดก็หลุดพี่น้อง เพิ่งกลับจากขายของก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ ผลไม้พี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้อง กลับไปกดติดตามให้ไหมเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าจ้า มันเด้งออกอีหลีจ้ะ พี่ยูเพิ่นเคร่งครัดเด้อพี่น้องเด้อ บักสีดาพี่น้อง ขออนุญาตเก็บไว้ข้างล่างจ้ะ เงาะหวานหวานพี่น้อง น่าจะเป็นเงาะโรงเรียนจ้ะ เปลือกบางๆ ในน้อยๆ เดี๋ยวมื้อหลังสิซื้อทุเรียนมาสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หาเงินก่อน เกลี้ยงพี่น้องจ๋าเหลือแต่บักซีดาพี่น้อง จะไว้กินกับพริกเกลือจ้ะ คลิปนี้กับลาพี่ลาน้องซิแม่จ้าพ้อกันคลิปหน้าเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ สวัสดีจ้า